รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอ้โห ชอบท่าโดดยางเหลือเกิน
โหลโหล เด็กหญิงเปียธิดา
มาค่ะ
เด็กชายสรุต
มาครับ
เด็กชายธีรพัฒน์
มาครับอาจารย์
อ้าวธีรพัฒน์ ธีรพัฒน์ไม่มาเหรอ
มาครับอาจารย์
วิชาเศร้าศาสตร์101วันนี้ ปิยธิดาจดชื่อคนคุยมาให้ครูด้วย
ได้ค่ะ
ครูไม่นับคนคุยกี่คน จดให้ครบทุกคนแล้วกี่คนที่เปิดให้คบ คุยกับเขามาตั้งกี่วัน คุยกันมาตั้งนานแล้วยายเขาไม่เอาอีกคน
กูไม่ยอม กูไม่ยอม กูไม่ยอม
ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กับหัวใจ มันหัก สิ่งพอสอนเคยทำอยู่ หลายใจบ่มีเฮ็ดให้เขาแตกต่างความท้อที่ทำให้หัก บ่แค่อยาก
โอ้โห ขอเสียงปรบมือเลยค่ะ
เธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด หัวใจ มันหัก
ก็ใครอยากทางนั้น แต่ฉันก็ไม่รัก แต่ฉัน
เกลียดนะวันซืนชั่วจริงๆเลยแต่จริตตอแหล นี่บ้านนะไม่ใช่ซ่อง
นี่บ้านมึงเหรอ นี่บ้านมึงเหรอ
ครูภาษาไทยเคยให้เขียนเรียงความตอนอยู่ม.3และหนูยังจำขึ้นใจเขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไรให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้เป็นเจ้าเป็นนายนั้นสุขสบายคนชาติเป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐ อีกฝันที่วาดคืออยากเป็นแอร์โฮสเตสพอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้ อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู
พี่โชนคะ น้ำมีเรื่องจะบอกพี่โชน คือน้ำชอบพี่โชนมาก ชอบมา3 ปีแล้ว น้ำทำทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างก็เพื่อพี่
อีตอแหล
ฮะมึงด่ากูเหรอ
แต่ตุ๊กตา
อ๋อแล้วไป
น้ำ ไป คัดเลือกนางรำเล่นละครเวทีไปเป็นดรัมเมเยอร์เรียนหนังสือให้เก่งก็เพื่อพี่
อีเลว
ฮะมึงด่ากูเหรอ
มึงด่าตุ๊กตาหนูเจ๊
อ๋อไม่เป็นไร
แต่ตอนนี้น้ำรู้แล้วว่าสิ่งที่น้ำควรจะทำมากที่สุดและน่าจะทำมาตั้งนานแล้ว คือบอกกับพี่โชนตรงๆว่า น้ำชอบพี่โชน
เวลาเราจะไปเด้ากับใครเวลาเราจะเริ่มต้นใหม่เนี่ยเราใจต้องพร้อมเลย
เลิกแล้วค่ะ
โห อันนี้เลิกจริงเหรอคะ
ไปแล้วไปแล้ว
เออ เอออันนี้เลิกจริงเหรอคะ
เลิกจริงนะครับ
เลิกแล้วค่ะแล้วไปเลยเหรอคะ